สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimi the tarot ค่ะและคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีธาตุดินนะคะพฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าความรักใน15วันนี้จะเป็นยังไงบ้างมาเริ่มกันที่วันที่16นะคะถึงวันที่31กรกฎาคมค่ะ สำหรับรายละเอียดในคลิปนี้นะคะจะเป็นของคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะพลังงานในคลิปนี้ก็จะเป็นของคนที่พลังงานตรงกันค่ะสำหรับบางคนบางเหตุการณ์ก็อาจจะเกิดขึ้นไปแล้วนะคะบางเหตุการณ์ก็อาจจะยังไม่เกิดแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็อย่าลืม mimi the tarot นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างมาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานในอดีตนิดนึงค่ะว่าที่ผ่านมาความรักของคุณพบเจออะไรกันมาบ้าง สำหรับดวงความรักของคนโสดชาวราศีธาตุดินนะคะก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าตัวคุณเองค่ะได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะที่คุณจะต้องอยู่คนเดียวหรือว่าเหมือนเขาทำให้คุณต้องเข้มแข็ง มันเป็นสถานการณ์บังคับอะค่ะจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะทำตัวเข้มแข็งอะไรมากนักนะคะแต่เขาดูไม่ค่อยจะดูแลเราสักเท่าไหร่นะคะ ก่อนที่คุณจะเดินออกมาค่ะมันมีการคิดแล้วก็พิจารณามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวหรือว่าการตัดจบความสัมพันธ์นะคะมันทำให้คุณมีความสุขมากกว่าหรือคุณคิดว่ามันดีกว่าที่จะอยู่กับเขานะคะคุณก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจเดินออกมาค่ะ ตอนนี้มาดูกันบ้างนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะค่อนข้างจะดูดีนะคะสำหรับคนเก่าๆคุณก็ไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้มีการติดต่อกันแล้วนะคะตัวคุณเองก็รู้สึกว่าจะทำใจได้แล้วด้วยนะคะเหมือนคุณเริ่มเข้มแข็งขึ้นเริ่มที่จะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอยู่ด้วยความหวาดระแวงแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ปลอดภัยในความรักนะคะมันทำให้คุณมีความวิตกกังวลหรือว่ามีความลังเลตลอดเวลาแต่พอเดินออกมาแล้วอะค่ะอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นแล้วก็สบายใจมากขึ้นนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่าทิศทางความรักของคุณใน15วันนี้อะค่ะจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับบางคนนะคะยังมีอะไรเก่าๆให้หวนนึกถึงนะคะ บางคนนะคะคนเก่าๆมีการกลับมาพูดคุยหรือว่ามีการง้อขอคืนดีได้ด้วยนะคะตัวคุณเองก็รู้นะคะว่าถ้ากลับไปสานสัมพันธ์นะคะมันอาจจะเป็นอะไรที่ยากหรือว่า มันทำให้เราเหนื่อยมากกว่าเดิมอะค่ะ คือใจหนึ่งเราก็อยากกลับไปแหละแต่เราก็รู้สึกว่ากลับไปแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะ มันก็คือสุดท้ายแล้วคุณจะตัดสินใจที่จะไม่กลับไปอะค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะตัดสินใจได้อะก็มีการลังเลพอสมควรเพราะว่าเราก็ยังตัดเขาไม่ขาดนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างในความรักมาดูกันนะคะ สำหรับการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆยังไม่มีนะคะตอนนี้อะค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะดูเหมือนว่าคนเก่าๆอะค่ะตอนนี้ก็มีความสุขไปแล้วนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้เวลากับเราอะค่ะบางทีเขาอาจจะอยู่กับครอบครัวพ่อแม่หรือว่าคนรักนะคะ มันเป็นอะไรที่เขาก็เลือกเส้นทางของตัวเองแล้วเหมือนกันน่ะค่ะ ส่วนตัวเราก็ไม่ได้ติดต่อกับเขาไม่ได้พูดคุยกับเขานะคะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะคุณจะไม่เหงาแล้วนะคะคุณจะได้ใช้เวลากับเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขสนุกมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้เราอาจจะดูเครียดๆหรือว่าเป็นคนที่คนรอบข้างไม่กล้าที่จะเข้ามาหรือเข้าหานะคะแต่ว่าตอนนี้เราจะสบายๆมากขึ้นแล้วก็ใช้เวลากับเพื่อนมากขึ้นค่ะ ถ้าตัวเราเองอะค่ะอยากจะพบเจอรักที่ดีหรือประสบความสำเร็จในความรักไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะอยากให้ชาวราศีธาตุดินนะคะดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่า หักโหมมากเกินไปบางคนอาจจะดื่มเหล้าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ดูแลสุขภาพอาจจะป่วยได้นะคะ แล้วก็เหมือนอย่าอยู่ในที่อากาศหนาวเยอะจนเกินไปนะคะหรือว่าถ้าเปิดแอร์อย่างเงี้ยค่ะก็เปิดแค่พอสบายๆนะคะอย่าเปิดจนเย็นมากเพราะว่าอาจจะทำให้คุณป่วยได้ค่ะ สำหรับบางคนในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกอะค่ะก็ลองออกไปใช้ชีวิตบ้างนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะอยากเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวหรือว่าตกตะกอนอยู่กับตัวเองคนเดียวอะค่ะการที่เราเคยมีแฟนหรือว่าคนรักมานานนะคะมันอาจจะทำให้เราไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงดีกับการที่เป็นคนโสดแบบนี้ค่ะ บางทีนะคะการพูดคุยกับเพื่อนหรือว่าการทำอะไรในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ออกไปเจอผู้คนออกไปเจอสถานการณ์ที่ มีแต่สิ่งดีๆหรือว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอะค่ะมันก็จะค่อยๆเติมความสุขให้เราขึ้นมาเองนะคะก็ไม่มีอะไรให้กังวลมากนะคะถ้าเกิดว่า อยากจะประสบความสำเร็จในความรักในช่วงนี้อะค่ะเหมือนเขาอยากให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากกว่านะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนไขว่คว้าหาอะไรค่ะเติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อนแล้วเดี๋ยวความรักมันก็จะเข้ามาเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรไหมเกี่ยวกับความรักของคุณค่ะ ดูเหมือนมีคนที่ชอบเราอยู่นะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบสักเท่าไรอะค่ะสำหรับเรานะคะเขาอาจจะ เหมือนยังไม่มีเสน่ห์มากพออะค่ะตัวคุณเองคิดว่าเขาคงจะไม่ตอบโจทย์เราเราก็เลยไม่ได้พูดคุยไม่ได้สานต่อในความสัมพันธ์นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรากับคนคนนี้บ้างไหมมาดูกันนะคะ สำหรับ รูปร่างหน้าตาหรือว่าลักษณะนิสัยของคนคนนี้นะคะดูเขาจะยังไม่ค่อยเก่งแล้วก็ไม่ค่อยขยันในด้านการทำงานสักเท่าไหร่นะคะบางคนอาจจะ พบเจอกันอยู่ในสังคมเดียวกันคือเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วอะค่ะเขาก็อาจจะเข้ามาชอบเราแต่ว่าเราไม่ได้เปิดใจให้นะคะ คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ใช่คนในสเปคเราเลยอะค่ะ มาดูนิดนึงนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรไหมเกี่ยวกับสถานการณ์เหล่านี้ค่ะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้ก็ยังไม่ใช่คู่ของเราหรือว่าคนที่เราจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะการที่ตัดจบไป อาจจะเป็นอะไรที่ดีกว่าค่ะก็คือสิ่งที่คุณทำก็ดีแล้วนะคะก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ชอบก็ไม่ได้คุยไม่ได้ให้ความหวังอะค่ะ เดี๋ยวก็จะห่างหายกันไปเองนะคะเพราะว่าตัวเราก็อยากจะได้คนที่เหมาะสมคู่ควรกับเราหรือว่าคนที่สามารถดูแลเราได้แบบนี้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับความรักของคุณ ถ้าเกิดว่าให้ชัดๆในช่วงนี้นะคะก็คือดูเหมือนการเริ่มต้นใหม่อะค่ะมันยังไม่มาถึงนะคะโดยเฉพาะกับคนเก่าๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าคนเก่าๆเขา ไม่ได้มีเราคนเดียวอะค่ะช่วงนี้อาจจะต้องห่างหายกันไปก่อน ส่วนจะกลับมาไหมเนี่ยไพ่ยังไม่ได้บอกนะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่รักตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนนะคะเติมความสุขให้ตัวเองเยอะๆค่ะแล้วเราจะรู้นะคะว่า ใครคือคนที่คู่ควรกับเราจริงๆแล้วเราอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในชีวิตเราอยากจะมีครอบครัวแบบไหนค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณควรจะดีไซน์ว่าอยากจะใช้ชีวิตยังไงมีไลฟ์สไตล์ยังไงนะคะแล้วก็ manifest มันออกมาค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวกันเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าความรักของคุณใน 15 วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ขอเช็คพลังงานในอดีตกันก่อนนะคะ ว่าที่ผ่านมาความรักของคุณพบเจออะไรกันมาบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องให้ผิดหวังนะคะ หรือว่ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรให้ทะเลาะกันนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ ดูคู่ของคุณนะคะ โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราใช้อารมณ์มากเกินไป เรางี่เง่าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ได้ถือสาในเวลาเราใช้อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนเขาคิดว่าเดี๋ยวเราก็หายงอนเองนะคะ ก็เลยไม่ได้มีการง้องอนอะไร แต่เราเนี่ยสิคะเหมือนกับว่าไม่พอใจนะคะกับเหตุการณ์ที่มันออกมาแบบนี้ เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจในความรู้สึกของเราเลยอะค่ะ เดี๋ยวขอดูกันบ้างนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่า จะไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าเคลียร์กันให้เข้าใจนะคะ คือถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันนะคะ มันก็ดูเหมือนกับว่ายังพ่อแง่แม่งอนอยู่ ยังไม่ได้มีการปรับความเข้าใจกัน ยังมีการ น้อยใจกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะตัวเราอะค่ะ เรารู้สึกว่าผิดหวังนะคะ ที่เขาทำแบบนี้ เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เทคแคร์หรือว่าดูแลเราเลยอะค่ะ เดี๋ยวมาขอดูกันบ้างนะคะว่า แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ใน 15 วันนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ใน 15 วันนี้ค่ะ ก็จะมีการพูดคุยกันเรื่อยๆนะคะ ปัญหาที่มีอยู่ก็ยังไม่จบไปค่ะ ตัวเขาเองก็เหมือน แสดงออกว่าเขาใช้เหตุผลอยู่ แต่เราอะไม่เปิดใจพูดคุยเองอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนเขาคิดว่า เขาไม่ผิด แล้วก็ยังไม่ต้องง้อ เพราะว่าเราอาจจะใช้อารมณ์ไปเอง หรือว่าคิดไปเองแบบนี้ค่ะ นี่คือความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขานะคะ ตัวเราเองก็ไม่พูดคุยหรือว่าไม่ได้แสดงสิ่งที่เราคิดหรือว่ารู้สึกออกไปนะคะ บางทีอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ การพูดคุยหรือว่าการแสดงความคิดเห็น บอกเขาว่าเรารู้สึกอะไร เรากำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ หรือว่าเราคิดแล้วก็เรารู้สึกยังไงอะค่ะ มันจะทำให้คุณทั้งคู่อะค่ะ หาทางออกร่วมกันนะคะ แต่ว่าการใช้อารมณ์แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกัน โดยเฉพาะ เก็บความรู้สึกที่ควรจะพูดออกไปอะค่ะ ไว้ข้างในอะค่ะ มันจะยิ่งทำให้ความรู้สึกทั้งคู่อะค่ะ ห่างเหินกันออกไปนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูความคิดความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันบ้างนะคะว่า ใน 15 วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ขอเริ่มที่ชาวราศีธาตุดินกันก่อนค่ะ สำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ ตัวเราเองอะค่ะก็รู้สึกว่ายังมีความรักให้เขาอยู่นะคะ แล้วก็ เหมือนเราไม่ได้คิดจะหนีจากไปไหนอะค่ะ แต่เราก็รู้สึกว่า เหมือน ความรักความสัมพันธ์ที่อบอุ่น หรือว่าที่เราเคยคิดว่ามันมั่นคงอะ มันหายไปนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะใช้เวลาอยู่คนเดียวมากกว่าในช่วงนี้นะคะ เราอยากจะทำอะไรคนเดียว คิดคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว หรือว่าทำเฉพาะสิ่งที่ทำให้ตัวเองสบายใจ อะไรที่ไม่สบายใจ หรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่เรื่องเครียด มีแต่เรื่องกังวลนะคะ เราอยากจะตัดออกไปนะคะ ระวังความคิดมากของเราเองนะคะ เหมือนกับว่า สิ่งที่เราคิดแล้วก็ไม่พูดออกไปค่ะ มันทำให้เราบางทีก็อาจจะคิดเองเออเอง หรือว่าคิดไปเองในบางเรื่องนะคะ ก็ให้ระวังในส่วนนี้ด้วยค่ะ มันบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆที่เราเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาเองแบบนี้ค่ะ คือไม่ได้บอกว่าชาวราศีธาตุดินคิดไปเองนะคะ แต่แค่อยากจะบอกว่าการที่เราคิดแล้วก็ไม่สื่อสารออกมาค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมด หรือว่าไม่ใช่ความจริงทั้งหมดก็ได้ค่ะ มาดูอีกฝ่ายกันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราใน 15 วันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงความซื่อสัตย์อะค่ะ ตอนนี้เขาก็มีอยู่เต็ม 100% เลยนะคะ ไม่ได้คิด ไม่ได้ทำอะไรลับหลัง หรือว่าไม่ได้พูดคุยกับคนอื่นนะคะ ตอนนี้ในความรู้สึกของเขาคือเขาไม่เข้าใจเราอะค่ะ เขามีความรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงเรานะคะ ไม่รู้ว่าเราคิดหรือว่ารู้สึกอะไรอยู่อะค่ะ อารมณ์บางคนเนี่ยถามไม่ตอบด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าจนปัญญาแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเราแล้วอะค่ะ แต่ว่าถามว่าเขารู้สึกยังไงอีกอะค่ะ ก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเราอยู่นะคะ ก็ยังรักยังชอบกับเราอยู่เหมือนเดิม ต่อให้เราจะไม่พูดด้วย ต่อให้เราจะงอนน่ะค่ะ เขาก็อยากจะเดินหน้าง้อ หรือว่าอยากสร้างความรู้สึกดีๆให้กับเรานะคะ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือยังรักเราอยู่นะคะ แต่ว่ามีความไม่เข้าใจกันบางอย่าง หรือว่าเขาอ่านใจเราไม่ออกนั่นเองค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรไหมคะ เกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าให้สื่อสารออกไปนะคะ อะไรที่ไม่ควรจะเก็บนะคะ หรือว่าอะไรที่เราเก็บมานาน ควรจะสื่อสารออกไปโดยเฉพาะความทุกข์ยากหรือว่าความไม่สบายใจของเราค่ะ พูดกันไปตรงๆเคลียร์ๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่าใช้อารมณ์เท่านั้นเองค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกระจ่างเองนะคะ แล้วก็เวลาพูดอะไรอย่าเป็นการพูดที่ยื่นคำขาดนะคะ จะต้องเป็นการพูดที่เหมือนกับพูดสิ่งที่อยู่ในใจเราออกมาด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แต่ไม่ใช่การชวนทะเลาะหรือว่าชวนที่จะแตกหักนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะคะ ความรักครั้งนี้อะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอยู่ก็อยากให้ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆพูดค่อยๆจาอะไรบางอย่างที่รอได้ก็รอไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมาเองค่ะ แล้วก็อยากให้เราเปิดใจให้กว้างหน่อยนะคะ พยายามทำความเข้าใจกันค่ะ พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ คือบางทีเขาอาจจะไม่ต้องง้อก็ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีสติแล้วก็เริ่มตกตะกอนกับตัวเองได้อะค่ะ เดี๋ยวมีความรู้สึกว่าเราจะหายงอนเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการทะเลาะกันหรือว่าไม่มีการเลิกราหรือว่าท้าเลิกก็ไม่มีนะคะ มันจะไม่มีการทะเลาะกันน่ะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงไปได้ด้วยดีนะคะ ตอนที่เราเริ่มมีสติแล้วหรือว่าเริ่มคิดไตร่ตรองกับตัวเองได้แล้วอะค่ะ ถ้าอยากให้ความรักครั้งนี้ค่ะหวานขึ้นหรือว่ามีความใกล้ชิดกันมากขึ้นไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างมาดูกันนะคะ แหมนิดหนึ่งด้วยนะคะก็คือว่าความรักครั้งนี้อะค่ะดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้ใส่ใจหรือว่าดูแล take care กันเท่าไรนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างดูแล take care กันบ้างนะคะ อาจจะไม่ต้องมากแต่ว่าค่อยๆใส่ใจรายละเอียดกันน่ะค่ะเหมือนกับว่า ไม่ใช่ว่าเออมีแฟนเหมือนไม่มีแบบเนี้ยค่ะก็ต้องให้เขารู้สึกว่าการมีแฟนดีกว่าการอยู่คนเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็อยากจะ take care ดูแลเราเองค่ะ ดีไม่ดีนะคะแค่พากันไปเที่ยวในที่ใกล้น้ำนะคะหรือว่าไปคาเฟไปร้านกาแฟที่มีบรรยากาศที่ผ่อนคลายเป็นแบบธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ค่ะมันจะทำให้คุณทั้งคู่อะค่ะรู้สึกว่าเติมเต็มกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะไม่มีอะไรมากเลยค่ะแค่ใช้เวลาด้วยกันแล้วก็ทำสิ่งที่ทั้งคู่อยากทำด้วยกันนะคะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีแล้วก็มีความเข้าใจกันเยอะๆค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าดวงความรักของพวกคุณนะคะสำหรับวันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ